รายการบอกเล่า เก้าหกห้า A Day in the Life ช่วงกินอยู่แบบวิกรม โดยวิกรมกรมดิษฐ์
สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับดิฉันดรนกชลิดาทุกวันศุกร์สามทุ่มถึงสี่ทุ่มแบบนี้ในรายการบอกเล่าเก้าหกห้านะคะออกอากาศทางสถานีวิทยุ เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม แล้วก็ออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Facebook YouTube แค่ค้นหาชื่อ thinkingradio ค่ะส่วนช่องทางที่จะส่งความคิดเห็นนะคะแล้วก็คำถามมาในรายการเนี่ยส่งมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด หรือ เอส เอ็ม เอส นะคะมาที่ สี่ หก แปด เก้า เก้า สาม สาม ค่ะหรือ ไลน์ ชื่อ at thinkingradio รายการของเรามีอยู่สองช่วงด้วยกันนะคะช่วงแรกมี ช่วงที่ชื่อว่ากินอยู่กับวิกรมซึ่ง ในวันนี้ค่ะเราก็อยู่กับคุณวิกรมแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดรนกแล้วก็ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านครับ
ในช่วงกินอยู่แบบวิกรมในวันนี้เนี่ยก็สถานการณ์ในตอนนี้นะคะมันก็แบบ แบบแย่สุดๆมากๆแล้ว ในวิกฤตนะคะที่ไม่รู้ว่าจะลงเอยยังไงในวันนี้ค่ะเราก็จะได้มาฟัง ข้อมูลข้อคิดนะคะจากคุณวิกรมว่าในสถานการณ์อย่างนี้
ครับ
จะต้องทำยังไง
ดีฮะดีครับวันนี้เราก็มาคุยกันในตอนที่เรียกว่าเราต้องเข้าใจ แล้วเราก็พอใจในสิ่งที่เรามี นะครับถึงแม้ว่าเราวันเนี้ยจะอยู่ในสถานการณ์วิกฤต เรียกว่ามากๆของวิกฤต เราอาจจะไม่บอกว่าอยู่ปากเหวผมว่าตอนนี้เราอยู่ก้นเหวแล้ว แล้วถามว่าก้นเหวที่มันจะลึกลงไปกว่านี้มันจะลึกเท่าไหร่เอ่ย ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาเข้าใจ แล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าเออมันเป็นยังไงแล้วจะได้ทำใจได้ถูกต้อง นะฮะเออมันมีอยู่ผมวันนี้ที่อยากจะมาพูดเนี่ยก็เพราะว่าจริงๆแล้วอยากจะให้กำลังใจ นะฮะเออว่าเราเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่แย่มากแต่เมื่อเราไปเปรียบเทียบ กับหลายๆประเทศ นะฮะเราก็ยังถือว่าเรายังดี หลายๆประเทศเนี่ยเอ่อเขาไม่มีโครงสร้างของเรื่องการแพทย์ที่จะมารองรับ นะแบบประเทศไทยเลย ถามว่าวันเนี้ยเราก็มาเราก็เห็นนะ ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่า เราเตียงไม่พอหมอไม่พอ นะเรากำลังทำเอ่อเอาโรงพยาบาลกับโรงแรมมาทำเป็น hospital เรากำลังทำเอ่อโรงพยาบาลสนาม เรากำลังเอาวัดนะมาเป็นที่ที่ทำให้คนได้แบบว่าเอออย่างน้อยๆก็มีที่นอนเวลาฝนตก นะแล้วก็เราก็ยังได้การที่เรียกว่าเออมีการบริจาคนะฮะจากคนที่วันเนี้ยนะมีน้ำใจ นะบริจาคอาหารบริจาคยา นะครับแล้วก็ช่วยเหลือกันซึ่งซึ่งพวกเนี้ยนะฮะ แน่นอนถ้าเรามาเปรียบเทียบวันนี้กับเมื่อวานนี้ในประเทศไทยแล้วเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่ามันแย่มากๆนะฮะ แต่ในความแย่ตรงเนี้ยมันมีความแย่มากกว่าเราเสียอีก นะฮะแน่นอนเอ่อวันนี้ถ้าเรามามองว่า คนที่เขาแย่กว่าเราเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆเลย อย่างกับเอ่อใกล้บ้านเราเลยก็คือพม่า วันนี้ถามว่าคนพม่าเนี่ยนะเป็นชาวบ้านเนี่ยไหนจะถูกการปราบปรามจากรัฐบาล ไหนพม่าเนี่ยไม่มีโรงพยาบาล ไม่มีหมอ อย่าไปพูดถึงเรื่องโรงพยาบาลสนามไม่มี วันนี้คนพม่าตายอย่างเป็นเบื่อ นะฮะแล้วคนพม่าไม่ไม่มีที่จะพักตอนนี้กำลังหกละหกละเหเล่ร่อนเข้ามาที่ชายแดนไทย แล้วพวกเนี้ยเขามาในลักษณะเขาหนีเข้าเมืองอ่ะ เห็นไหมฮะ เรามาดูที่ว่าเขาเนี่ยลำบากลำบนขนาดไหน นะครับหรือแม้กระทั่งบังกลาเทศบังกลาเทศไม่มีข่าว นะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่มีปัญหา แต่บังกลาเทศเนี่ยเป็นประเทศที่มีประชากรเนี่ยต้องเกือบสองร้อยล้านคน แล้วเป็นประเทศที่จนมาก ไม่ต้องไปพูดถึงโรงพยาบาลไม่ต้องไปพูดถึงโรงพยาบาลสนามไม่ต้องไปคุยเรื่องหมอไม่ต้องไปคุยเรื่องยา อันเนี้ยผมก็มองว่าเขาเนี่ยแย่มาก เขาเนี่ยวันนี้หนักมาก นะฮะฉะนั้นเมื่อมองกลับมาที่เรามามองรอบบ้านเราเนี่ยมาเลเซียดี นะฮะมาเลเซียป่วย มากกว่าเราในขณะที่ประชากรของเขาเนี่ยน้อยกว่าเราเท่าหนึ่ง เห็นไหมฮะอย่าว่าแต่ใครเลยตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้ป่วยล้านกว่าคนละ เอามาเรานี่ป่วยเจ็ดแสนคน นะครับอะไรต่างๆอันเนี้ยผมก็อยากจะวันเนี้ยมาคุยนะครับว่าอยากจะขอให้ทุกคนวันเนี้ยที่เรากำลัง มีปัญหา ในแง่ของหนึ่งไม่มีโรงพยาบาล นะฮะติดต่อไม่ได้ผมเพิ่งคุยกับทางเจ้าหน้าที่ผมคนหนึ่งเมื่อไม่กี่วันที่แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยคุณพ่อป่วย ขนาดเขาเป็นหมอที่จุฬานะ น้องสาวเป็นหมอที่จุฬา มีญาติโยมก็เป็นหมอกันเขายังไม่มี ไม่มีห้องไม่มีเตียง นะครับ เอ่อหรือแม้กระทั่งเอ่อเราไปพูดถึงที่ในอมตะเราตอนเนี้ย นะในอมตะเราตอนเนี้ยเรามีประชากรอยู่ประมาณสัก สองแสนเจ็ดหมื่น กว่าคน ที่ทำงานอยู่ในอมตะ ในปัจจุบันเนี่ยเราป่วยเข้าไปน่าจะประมาณสัก สามพัน คนแล้ว แล้วตอนนี้มีคนเริ่มตายแล้ว นะฮะแล้วรอบนิคมเราเนี่ยมีทั้งหมดอีกประมาณห้าสิบเอ็ดอบต.นะสองนิคมชลบุรีกับระยอง เอ่อในสองนิคมเอ่อเรามีคนอยู่รอบๆนิคมเราเนี่ยอีกประมาณ เจ็ดแสน กว่าคน ฉะนั้นถ้ารวม กับไอ้สิ่งที่เรามีกับ สามแสน คนเนี่ย เรามีคนอยู่ในนี้เนี่ยประมาณล้านคนในหนึ่งล้านคนตอนนี้ป่วยมาก ถามว่าวันนี้เราทำอะไรบ้าง นะฮะเราก็ต้องมาช่วยกันคนละไม้คนละมือ นะอย่างเช่นเราเนี่ยวันนี้เป็นศูนย์กลางในการติดต่อที่จะเอาวัคซีนมาฉีดเราตอนนี้มีการฉีดวัคซีนทุกวัน วันละพันกว่าโดส ซึ่งเดิมเดิมทีเราเตรียมไว้เนี่ยมาประมาณวันละ สามพัน กว่า สี่พัน โดสเอาอมตะคาโซเราก็มาทำแต่ตอนเนี้ยมาวัคซีนไม่เยอะ เราก็กำลังติดต่อหาขอวัคซีน นะเราทั้งซื้อนะฮะเราทั้งนำของวัคซีนรัฐบาลมาแต่ในขณะเดียวกันคนก็ยังป่วยขึ้นเยอะขึ้นเยอะเพราะอะไรเอ่ย เพราะว่า นิคมอุตสาหกรรมเนี่ย เป็นสถานที่ที่คนเนี่ยจะต้องมาร่วมกันทำงาน แล้วการที่จะทำงานก็เป็นกระจุกบางโรงงานมีคนงานมากถึง สี่ห้าพัน คน เป็นหลักพันคนนี่มีเยอะเลยทีเดียวแล้วคนเป็นพันๆคนเนี่ยเขาต้องมาทำงานอยู่ด้วยกัน ถ้าเกิดว่าวันนี้ เราจะต้องมีการทำงานแต่เราจะต้องทำยังไงให้การติดเชื้อมันน้อยลง เห็นไหมครับวันนี้สิ่งที่เรา กำลังเห็นอยู่ก็คือมีคนเริ่มตาย นะเรามีโรงพยาบาลสนามตอนนี้ก็จะเต็มอีกแล้ว นะเรากำลังจะสร้างขึ้นมาใหม่ วันนี้เราสร้างตามตามจำนวนคนไข้ ที่ในนิคมเรามี แต่ถามบอกว่าเอ่อเราเอ่อจะยอมแพ้มันหรือไม่หรือเราจะมองว่าโอ้เป็นภาระหรือไม่เราก็ไม่มอง เรามองว่ามันเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องแก้ ผมวันนี้เลยถึงอยากจะมาบอกกับทุกคนนะครับว่าวันนี้ในโลก ไม่มีประเทศไหน นะที่บอกว่าโอ้โหฉันสบายฉันไม่มีปัญหา ไม่จริง แม้กระทั่งประเทศจีนที่เขาบอกว่าเขาไม่มีปัญหาแล้ว คนป่วยน้อยมากตอนนี้กลับมาแล้ว แม้กระทั่งอเมริกาบอกว่าฉีดวัคซีนไปแล้วนะมีจำนวนมากกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรตอนนี้อเมริกาเนี่ยในช่วงเดือนหก เอ่อประมาณเดือนกว่าๆที่ผ่านมาอเมริกาตอนนั้นป่วยวันละพันกว่าคน หมื่นกว่าคนโทษ ตอนนี้ป่วยมากกว่าตอนเดือนหกประมาณสิบกว่าเท่าละ เป็นวันละแสนกว่าคน ถามว่าอิสราเอล ตอนนี้เขาก็ฉีดวัคซีนไปถือว่าเป็นประเทศที่ฉีดวัคซีนมากที่สุด แต่ปรากฏว่าคนที่ฉีดเข็มที่สามแล้วเขาตอนนี้เริ่มฉีดเข็มที่สามแล้ว คนฉีดเข็มสามก็ยังป่วย วันนี้ถามว่าเป็นเพราะอะไรก็เป็นเพราะว่าโควิดเนี่ยมันกลายพันธุ์ นะฮะไอไอเดลต้าเนี่ยตอนนี้ก็เก่งขึ้นแล้วยังไม่พอแล้วมีแลมด้าซึ่งเป็นพันธุ์ใหม่แล้วก็มีซิก้า ซึ่งเป็นพันธุ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานที่ผ่านมาแต่วันนี้มันมีหลายสิบพันธุ์ ของโควิด ที่กำลังเกิดขึ้น แล้วถามว่าโควิดที่กำลังเกิดขึ้นมันก็ขยายตัว จากเดลต้าเนี่ยขยายไปตอนนี้ครองโลกไปแล้ว แล้วตอนนี้เรายังมีสายพันธุ์ใหม่ ปัญหามันก็คืออยู่ที่ว่า วัคซีน ที่เรากำลังฉีดอยู่ปัจจุบันเป็นวัคซีนที่เราได้อยู่ในห้องทดลองเมื่อปีที่แล้ว คราวนี้สิ่งที่ตอนนี้ เอ่อเอ่อของพวกเดลต้าหรืออะไรต่ออะไรที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันกำลังผันตัวมันออกไป นะสามารถที่จะทนทานต่อวัคซีนรุ่นเก่า เพราะวัคซีนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็กำลังอยู่ในห้องทดลอง ที่จะมาเช็คดูว่ามันจะมีตัวไหนที่จะต้องปรับปรุงคราวนี้ปัญหาของบริษัทวัคซีนก็เหมือนกัน บริษัทวัคซีนก็ไม่สามารถที่จะบอกว่าเออฉันสร้างวัคซีนที่ขึ้นมาแล้วทำลายไอ้เชื้อโรคไปได้เลยก็ไม่ได้ วัคซีนตอนนี้เนี่ยเพียงแค่หยุด ไม่ให้มันทำไมอยู่ในตัวเรานี่โตแต่บอกว่าไปทำลายมันทั้งหมดเลยเนี่ยก็ทำลายไม่ได้เพราะมันยังมีอยู่ทั่วๆไปไอ้ตัวที่ยังอยู่เนี่ยมันก็ยังขยายตัวโดยที่เรายังไม่สามารถไปฆ่ามันได้ฉะนั้นไอ้วัคซีนที่เราฉีดเข้าไปในตัวเองเป็นเพียงแค่ประทัง ไม่ให้เราเสียชีวิตไม่ให้เราป่วยเท่านั้นเองแต่วัคซีนไอ้ไอ้ไอ้เชื้อโรคมันยังอยู่ ฉะนั้นสถานการณ์ของโลกเราวันนี้เนี่ย มันเข้าไปถึงจุดที่เรียกว่าไม่รู้ว่าเราจะลงตัวได้ยังไง วันนี้เมืองไทยเรานี่เกินสองล้านไอ้สองหมื่น คนต่อเดือนต่อเดือนแล้วถามว่าตัวเลขจริงๆมันต้องคูณด้วยสองถึงสามของคนป่วยคนตาย ฉะนั้นนั่นนะครับคือสถานการณ์ที่ผมวันนี้อยากจะมาบอกบอกว่า เราเนี่ย กำลังประสบปัญหาอย่างมาก ในประเทศไทยซึ่งทุกคนก็เรียกว่าท้อใจ นะหมดกำลังใจแต่ผมก็อยากจะยกตัวอย่างเห็นไหมข้างบ้านเรา นะหรือในทั่วโลกเนี่ยเขามีเป็นปัญหาอย่างนี้ แล้วที่สำคัญที่สุดผมก็อยากให้ คนไทยเนี่ยตระหนักอยู่สักสามเรื่อง นะครับว่าวันนี้เราถึงแม้ว่าจะแย่อย่างไร เราจะมีปัญหามากอย่างไร เมืองไทยก็ไม่มีหิมะตก นะฮะ เมืองไทยก็มีในน้ำมีปลาในนายังมีข้าวอยู่ เราเนี่ยคนบ้านนอกวันนี้ผมว่าน่าจะมีอยู่อย่างน้อยที่สุดก็สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในกรุงเทพเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในเมืองหลวงไม่ไหว เพราะเมืองหลวงนี่ไม่มีตังเนี่ย เรียกว่า no money no talk เลยแหละ เราก็ไม่มีอะไรที่จะไปซื้อ เอ่อของจากที่ที่ไหนได้ถ้าไม่มีตัง แต่ถ้าเราอยู่บ้านนอกนี่เราไม่มีตัง เราก็ยังไปทำไมหาไอ้นู่นหาไอ้นี่ในทุ่งในนาหรือแม้กระทั่งทุกคนเนี่ยอาจจะมีที่ดินหรือไปยืมที่ดินจากใครเนี่ยมาปลูกผักเลี้ยงไก่หรืออะไรก็ได้อย่างน้อยๆเนี่ยนะปรัชญาพอเพียงของในหลวงอะ แล้วก็อาจจะนำมาปรับใช้ เพื่อจะทำให้เราเนี่ย เนี่ยนะสามารถอยู่รอดได้วันนี้เนี่ยการอยู่รอดเนี่ย คือสิ่งที่ดีที่สุดแต่อยู่กรุงเทพถ้าไม่มีตังค์เนี่ย เราทำยังไง จะไปขอเขาหรือ เขาก็ไม่ค่อยอยากจะให้เพราะทุกคนก็จน วันนี้ผมถึงอยากจะให้คนหลายๆคนนะที่วันนี้กำลังท้อใจ กำลังมีปัญหาอยู่ในเมือง ไม่ใช่อยู่แค่กรุงเทพเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยนะฮะวันนี้กลับบ้านเถอะ นะฮะกลับไปอยู่บ้านเรา นะฮะอย่างไงอย่างไงเนี่ยที่บ้านเราถึงแม้จะไม่มีบ้านอยู่นะผมว่าก็ยังมีญาติ ถ้าไม่มีญาติเลยเนี่ยผมว่าไปขออาศัยวัดก็ยังไหวนะ แล้วผมก็เชื่อว่าที่วัดเนี่ยเขาก็มีที่ดิน นะเราก็ไปทำอะไรปลูกข้าปลูกนู่นปลูกนี่ในวัด ขอไปคุยกับหลวงพ่อเถอะ ผมว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีวัดวาอาราม นะซึ่งซึ่งไม่ทิ้งกัน ก็เราก็คิดว่าวันนี้ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยอย่างน้อยอย่างไงอย่างไงประเทศไทยเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ให้เราเนี่ยได้กลับไป นะฮะหน้าหนาวก็ไม่หนาวถึงเราหนาวตาย นะฮะแล้วก็หน้าแล้งก็ไม่ใช่ว่าเออแล้งจนกระทั่งไม่มีอะไรกินผมว่าวันนี้ถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะ แล้วเข้าใจสถานการณ์วันนี้รัฐบาลไทยเนี่ยก็เป็นระบบของการทำงานแบบรัฐ ซึ่งจะซื้ออะไรจะทำอะไรก็ไม่เหมือนนะฮะบริษัทที่มีเท่าแก่เป็นเอกชน ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ก็เราก็ต้องมองเราก็ต้องดูแต่ภาครัฐเนี่ยวันนี้นะ ก็จะต้องจริงจัง นะครับไม่ใช่ว่าฉันมีอำนาจแล้วฉันจะทำอะไรก็ได้ นะอันนี้ก็ไม่ถูกฉะนั้นการบริหารของเราเนี่ยผมให้คะแนนแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะต้องปรับปรุงถ้าเราสามารถปรับปรุงได้นะครับ ประเทศไทยก็จะเปลี่ยนมากกว่านี้แต่ที่สำคัญเนี่ยผมก็อยากจะบอกให้ทุกคนนะครับว่าวันนี้ เมื่อเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องเข้าใจ ข้อเท็จจริงที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ ว่าประเทศไทยก็ยังเป็นประเทศหนึ่งในโลกนะที่ไม่ได้เลวร้ายมากไปกว่านั้นอันที่สองสถานการณ์ไทยตอนนี้เราก็แย่ที่สุดเราก็รู้เราก็รู้ว่ามันจะแย่ไปเรื่อยๆแต่เราก็ต้องคิด นะฮะว่าไอ้พวกเนี้ยมันเป็นปัญหาที่เราจะต้องมีกำลังใจที่จะต่อสู้ ที่จะสร้างความมั่นใจ นะครับวันนี้เรามามองว่าโอ้ฉันยังโชคดีกว่าประเทศข้างบ้านใช่ไหม โอ้ในน้ำมีปลาในนามีข้าวฉันวันเนี้ยผมอยากให้บอกกับแฟนคลับทุกคนหรือใครทุกๆคนนะครับที่ดูรายการของเราเนี่ยว่ากลับบ้านไปเถอะ ในช่วงเนี้ยนะฮะถ้าเกิดว่าอยู่ที่กรุงเทพอยู่ในเมืองแล้วเราติดขัดเนี่ยกลับไปอยู่กับพ่อกับแม่ไปอยู่กับญาติกับโยมแล้วถึงว่าแย่ที่สุดเนี่ยผมว่าไปหาวัด ไปคุยกับเจ้าอาวาส ว่าผมตอนนี้มาขออาศัยวัด มีตรงไหนที่หลบฝนได้ นะฮะหลบแดดได้แล้วมีมุ้งหลังหนึ่งมีเสื่อผืนหนึ่งนะครับดูคนจีนสิ เมื่อก่อนเนี่ยเขามา มี เสื่อใบหนึ่ง นะฮะ ผมหมอนใบหนึ่ง นะฮะ เราก็เขาก็มาได้แล้วทำไมวันนี้เราไม่ไปปรับใช้ตรงนี้เราอย่ายอมแพ้ เราต้องนึกถึงว่าสิ่งที่เรามีอะไรดีดีเยอะแยะแล้วผมคิดว่าคนไทยเราเนี่ย ยังไงยังไงเนี่ยวันเนี้ยนะเอ่อไปเป็นลูกศิษย์วัด <laughs> ก็ยังมีข้าวกินยังมีบ้านอยู่แล้วผมก็อยากจะขอให้นะฮะว่าเมื่อไปที่วัดแล้วเนี่ยทำตัวเป็นคนดีอย่าไปขโมย นะครับอย่าไปทำตัวเป็นเอ่อคนไม่ดีผมว่าสังคมไทยก็ยังอยู่ได้ ฉะนั้นตรงนี้ครับดร.นกเอ่อเราก็เลยอยากจะมาวันนี้ให้กำลังใจนะทุกๆคนนะโดยเฉพาะคนที่กำลังป่วย นะคนที่กำลังป่วยอยู่วันนี้ นะหรือคนที่ไม่มี เตียงในโรงพยาบาลแล้วผมเนี่ยเริ่มตั้งอาทิตย์นี้เป็นต้นไปเนี่ยผมจะแจกนะฮะ เอ่อไอยา เอ่อเรียกว่าฟ้าทลายโจรตอนนี้ก็ร่วมกับบริษัทขาวละออเภสัชเนี่ยให้เขาเนี่ยทำยาเอ่อแบบว่าเป็นมาตรฐาน นะฮะแล้วก็มีเอ่อแบบบรรจุเป็นกระป๋องเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะประกาศทาง Facebook นะว่าใครที่ป่วยใครที่อยากจะได้เนี่ยเราก็จะส่งพวกนี้ไปให้ตามที่อยู่ในจังหวัดที่สีแดง นะฮะส่วนที่นิคมเนี่ยเราก็นอกจากฉีดวัคซีนนอกจากมีโรงพยาบาลสนามเราก็จะแจกฟ้าทลายโจรตอนนี้เราแจกอาหารที่เราไปซื้ออาหารของท้องถิ่นเนี่ยนะฮะเอามาแจกในชุมชนซึ่งตรงนี้ผมว่า คนที่มีสตังค์ คนที่สามารถจะมาแบ่งปันได้เนี่ยก็มาช่วยกันทำแบบนี้ แต่ส่วนคนที่ไม่มีสตังค์ นะฮะเราก็ต้องอดทน ถ้าอยู่ในเมืองไม่ไหวก็ขอให้กลับไปอยู่ที่บ้านนอกเถอะผมว่าอยู่ในเมืองเนี่ยมันลำบากละ หนึ่งคนเยอะติดเชื้อง่าย สองที่กินที่อยู่ก็ลำบากกลับไปบ้านนอกนะถ้าผมเป็นทุกคนนะผมจะกลับไปอยู่ที่เมืองกาญผมจะไปอยู่ที่วัดที่ผมเคยเรียนตั้งแต่เด็กมานะฮะแล้วผมก็นั่งนอนอยู่ในวัดทำมาหากินปลูกอะไรต่ออะไรต่างๆช่วยพระเป็นลูกศิษย์วัดไปก็ยังมีอาหารกินยังมีที่หลบฝนหลบแดดนั่นเองครับคุณนกครับเชิญครับ
ก็ในวันนี้ค่ะคุณวิกรมก็ให้เราได้เห็นภาพรวมนะคะค่อนข้างแบบชัดเจนมากๆแล้วก็ คือเราแต่ละคนก็ต้องเข้าใจนะคะในสิ่งที่ที่ตัวเองประสบอยู่ คุณวิกรมวันนี้ก็ให้กำลังใจทุกคนจริงๆนะคะทั้งคนที่กำลัง เป็นผู้ป่วยอยู่หรือว่าคนที่อยู่กรุงเทพแล้วมันยากลำบากมันไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะก็แนะนำนะคะให้ให้กลับบ้าน ก็ในมันเป็นอะไรที่ ที่เป็นช่วงยากลำบากของของคนจริงๆนะคะแล้วก็ใครที่พอจะมีพอจะช่วยเหลือได้นะคะอย่างคุณวิกรมก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะที่ อยู่ใน ภาคเอกชนที่ช่วยเหลือในเรื่องของฟ้าทะลายโจรในเรื่องของอาหารนะคะ ทุกๆคนนะคะอืมนกว่ามันก็เป็นเป็นช่วงที่เราระดมน้ำใจกันที่สุดแล้วนะคะที่จะช่วยเหลือคนในชาติของเราให้ผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ด้วยกัน
ใช่ ใช่ ผมว่าวันนี้เป็นวันวิกฤต นะครับที่เราเนี่ยเอ่อถ้าเปรียบเทียบกับในอดีต สมัยสงครามโลก นะฮะเราก็ยังดีกว่าสมัยนั้นนะ นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามาพูดถึงสมัยที่หาลง นะมีคนตายเยอะมาก นะผมก็คิดว่าวันนี้เราก็ยังมีหมอมียาแต่ที่สำคัญเนี่ยผมว่าคนไทยมีน้ำใจ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเรามีบุญนะ เรามีโชคที่เกิดอยู่บนแผ่นดินนี้แล้วก็เรายังมีนะฮะประเทศนี้ ฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยผมว่าเราให้เข้าใจตรงนี้ นะครับเมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับเราก็จะเอ่อมีนะฮะกำลังใจที่จะต่อสู้ต่อไปแล้วก็ที่แย่ที่สุดยังไงยังไงเราก็ถือว่าเรายังดีกว่าประเทศที่เขาแย่กว่าเรา นะครับ ฉะนั้นตรงนี้ครับก็เป็นอะไรที่ผมอยากจะบอกว่า เอ่อเราวันนี้เราต้องช่วยเหลือกัน ผมว่าวันนี้นะคนที่มีสตังค์คนที่มีเงินเนี่ยผมอยากจะให้นะทุกคนเนี่ยเอาเงินที่มีอยู่นะครับผมคิดเสมอนะครับว่าเงินที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้ไม่ใช่ของเรา นะฮะผมว่าวันนี้เราควรจะต้องเอามาแบ่งปันในส่วนที่เราสามารถปันได้แล้วเงินพวกนั้นเนี่ยก็กลับไปช่วยชาวบ้าน นะไปช่วยคนที่กำลังแย่ ผมว่าวันนี้เรื่องการแจกอาหารนะฮะแล้วก็เรื่องการ แจกยานะฮะเรื่องการที่เราอาจจะช่วยในสิ่งที่เราช่วยทุกๆคนได้ในสิ่งนั้นผมว่ามันทำไมทำให้เราเนี่ยนะฮะมีความสุขนะฮะนี่แหละเรียกว่าการทำบุญที่แท้จริงไหมคุณนกใช่ไหมครับ อืม
ใช่ค่ะเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะว่าในใน วินาทีนี้ค่ะใครมีใครช่วยได้ก็ช่วยแล้ว คนที่ไม่มีก็จะต้องประเมินต้องประเมินสถานการณ์ดูว่าทำยังไงอาจจะต้องถอยไป อยู่ตรงนั้นซะก่อนอย่างน้อยให้มีอาหารกินนะคะทุกๆวันแล้วก็เดี๋ยวพอทุกๆอย่างมันดีขึ้นนะคะก็ค่อยกลับมาตั้งต้น
ครับใช่ครับก็ผมยังไงก็ยังภูมิใจนะว่าผมเป็นคนไทย นะผมถามแล้วก็ผมคุยกับชาวต่างชาติ เอาเป็นว่าสิบคนเนี่ยผมถามเขานะว่าเขามาอยู่เมืองไทยเนี่ยเอ่อเขารู้สึกยังไงกับสังคมไทยกับคนไทยเขาก็บอกเลยเขาบอกว่าโอ้ยเขามีความรู้สึกอบอุ่นจังเลยเพราะคนไทยเนี่ยมีน้ำใจนะแบ่งปันช่วยเหลือเพราะว่าตรงนั้นนะครับเรามีมีบุญที่เราเกิดอยู่ในประเทศนี้แล้วเราจะมีปัญหาอะไรอย่างไงมากมายก็ไม่เป็นไรครับผมว่าเราเนี่ยต้องเดินไปข้างหน้านะด้วยความหวังด้วยความมั่นใจแล้วก็อย่าไปน้อยใจ อย่าไปอะไรต่ออะไรโน่เพราะเนี่ยเราเราต้องดูว่าคนที่พิการ คนที่เขาอยู่ในในในเอ่อประเทศที่ลำบากลำบนมากกว่าเราเนี่ยเขายังทำไมเขายังยังอยู่กันได้แล้วนับภาษาอะไรกับคนไทยใช่ไหมครับที่เรายังครบสามสิบสองใช่ไหมครับแล้วเราก็ยังมีสุขภาพที่ดีแล้วเราก็ยังสามารถที่จะเดินไปข้างหน้านั้นได้ใช่ไหมครับอย่างนี้แหละครับก็ขอให้แฟนคลับเราทุกทุกคนนั้น นะครับ มีความมั่นใจในสังคมเรา แล้วก็มีน้ำใจในตัวเราที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นนะครับผมอยากให้ทุกๆคนนั้นมีน้ำใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณวิกรมเป็นอย่างสูงเลยค่ะสำหรับภาพรวมแล้วก็คำแนะนำที่มีคุณค่ามากๆแล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่เป็นหนึ่งในคนไทยที่ช่วยเหลือนะคะอย่างเต็มที่เลยกับเหตุการณ์นี้ก็ขอให้ ทั้งคุณวิกรมลูกน้องทุกคนนะคะใน ในนิคมมีความปลอดภัยนะคะแล้ว
ครับดีครับ
ก็ ใครตามที่ไม่สบายอยู่เป็น
ขอบคุณ
ดีขึ้น
ดีครับโชคดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณนพครับ
ในช่วงแรกของรายการนะคะคุณวิกรมก็ได้พูดคุยกับเรานะคะว่าในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยจะต้องเอ่อเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตัวกันอย่างไรนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนใครที่สามารถช่วยเหลือใครนะคะในการแบ่งปันก็ทำได้เลยค่ะส่วนหลายๆคนที่ถ้าอยู่กรุงเทพแล้วมันเป็นเรื่องที่ยากคุณวิกรมก็แนะนำว่าลองคิดดูว่าถ้ากลับต่างจังหวัดนะคะเอ่อใช้ชีวิตที่เรียบง่ายขึ้นอย่างน้อยๆนะคะเพาะปลูกมีอาหารทานอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่จะทำได้ในช่วงที่สองของรายการเรานะคะวันนี้มีแขกรับเชิญสุดพิเศษจริงๆค่ะเธอเป็นทั้งนักร้องนะคะ commentator ครูสอนนักแสดง แล้วก็เป็นคนที่ใครอยู่ด้วยก็ตามค่ะจะได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็ชีวิตชีวาอย่างมากมายช่วงที่สองนะคะเราจะมาคุยกันกับครูอ้วนมณีนุชสมรสุทธิ์ค่ะถึงวิธีการดูแลตัวเองในช่วงนี้นะคะแล้วครูอ้วนมีเพลงมาฝากทุกๆท่านเป็นเซอร์ไพรส์ด้วยล่ะค่ะ
รายการบอกเล่า เก้าหกห้า A Day in the Life ช่วงกินอยู่แบบวิกรม โดยวิกรมกรมดิษฐ์